ครับก็ เก็บทิวทัศน์ในช่วง นะครับฟ้าเปิดนิดนึงถ้าไม่มัน พอดีฟ้าเปิดนะครับตรงนี้ก็เป็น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 จุดชมชมวิวนะครับ สูงจากไอ้กอเซโลขึ้นมาผมว่า หลายร้อยเมตร นะครับ เนี่ยพอดีฟ้าเปิดนะครับพอดีฟ้าเปิดลุ้งด้วยสวยงามนะครับก็ มีนักท่องเที่ยวที่ที่ ค้างกับเราที่กอเซโลนะครับขึ้นมาเก็บภาพเก็บบรรยากาศ นะครับฝั่งนู้นที่เห็นปลายลุ้งน่าจะเป็นของพม่านะครับเพราะว่าเห็นทิวเขาสูงๆนะครับโผล่มาจากยอดเมฆนะครับเมฆหมอกแต่ ตรงนี้จุดนี้ก็คือว่า นะครับต้นต้น <laughs> ต้นลุ้งนะครับก็เป็นแผ่นดินไทยนะครับเป็นแผ่นดินไทยแน่นอน นะครับก็ <laughs> ก็ ก็สภาพ อย่างนี้นะครับตรงนี้ ก็เป็นจุดกลางเต็นท์อีกจุดหนึ่งนะครับที่ วิสาหกิจคือทางชุมชนเขาทำไว้ นะครับด้านนู้นก็คือเป็นที่กางเต็นท์อะไรเนี้ยอาจจะมีค่าบริการนิดหน่อยผมก็ยังไม่ทราบนะครับ ก็สูงขึ้นมานะครับจากจาก จากไอ้กอเซโล นะครับตรงนี้ก็ เราจะเขียนไว้ ทะเลหมอกสองแผ่นดินนะครับก็บ้านบุญเลออำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอน นะครับก็คงอย่างนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็คงจะเดินทางกลับ นะครับก็ ขอให้เพื่อนนะครับมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะครับก็หลายสิ่งหลายอย่าง นะครับที่เราอยู่ นะครับในพื้นราบมันก็ยังมีปัญหาอะไรมากมาย <laughs> วันนี้ ผมหนี หนีหนีขึ้นมา ขึ้นมาเที่ยวดอยเที่ยวเหนือเจ็ดวันก็ <laughs> มันก็ไม่ได้รับข่าวข่าวอะไรจากทาง กรุงเทพหรือทาง นะครับทางบ้านเรา <laughs> ว่ามันวุ่นวายกันไปถึงไหนแล้ว <laughs> ครับก็ เมื่อกี้เราลงมาจาก หมู่บ้านด้านบนนะครับ ครับก็ขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะครับก็ซีเรียสมากก็ หนีเที่ยวป่าเที่ยวดอย <laughs> ครับก็ สิ้นเดือนหน้าผมคงจะลงทะเลสัก ห้าหกวัน นะครับครับสวัสดีก่อนครับสวัสดีครับ